นี่นะคะใบแรดิชเพื่อนๆ จะมาคั้นส้มผักอันนี้ก็หอม หอมญี่ปุ่น นี่จะมาคั้นส้มผักนะคะ อยากกินกับยำปลากระป๋องโอ้ย ส้มผักก็ยายเคยทำให้ดูบ่อยแล้วเนาะเนี่ยใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือเข้าไปแล้วก็เราก็เอามาคั้น เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้กินอะไรนะ ส้มผัก เสี้ยนฝรั่ง กระเทียมป่า คั้นเอาแบบว่าที่ฉุนๆที่เมือกๆของเขาออกเนาะขยำเข้าไปเรื่อยๆ นี่นะคะแล้วก็มาล้าง บีบเอาเมือกมันออกล้างออก เสร็จแล้วก็คลุกเกลือนะคะใส่ให้พอประมาณนะอย่าให้เค็มมาก เค็มมากเดี๋ยวมันจะ ไม่เป็นนะคะ อันนี้ไม่ต้องยายไม่ได้คั้นมากเพราะว่ามันไม่ได้ฉุนอะไรเนาะ แรดิชนะ ถ้าเป็นหอมอ่ะต้องคั้นเยอะๆเพราะว่า หอมนะมันฉุนเอาเมือกมันออกเหมือนผักกาดเขียวหรือว่าอะไรเงี้ย ต้องแบบ เอาให้มันออกให้เยอะ ตัวฉุนๆเขาก็จะได้หมดไปนี่นะคะ ก็จะใส่น้ำ ซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวกับน้ำที่เรา ล้างข้าวนี่แหละ หรือบางคนเขาก็จะใส่ข้าวเอาแต่ยายไม่ใส่ยายจะใส่น้ำซาวข้าวนี่แหละ ก่อนที่เราจะหุงข้าวเราเอาน้ำมาล้างเอาข้าวมาล้าง เนาะ นี่นะคะได้แล้วทีนี้อันนี้เราก็ชิมดูนะคะชิมน้ำดูถ้ามัน ไม่เค็มก็ใส่เกลือเข้าไปอีกเนาะนี่ ก็เอาไว้2 วันก็ได้กินแล้วถ้าบ้านเราอยู่นี่ไม่รู้นะเพราะว่าอากาศมันเย็นเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ ปิดคลิปไม่ได้อีกมือเปียกโอ้ <laughs> ปิดคลิปไม่นี่นะคะมาดูกันไม่แน่ใจว่า3 วันหรือ4 วันนะเพื่อนๆเพราะว่ายาย นี่ ถ้าบ้านเราก็2 วันก็ได้กินแล้วอากาศมันร้อนเนาะนี่ ชิมแล้ว เปรี้ยวแล้วไปทีนี้จะ หอม <laughs> น้ำลายไหล เดี๋ยวยายขอไปเก็บผักชีในสวนแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวจะมาทำยำปลากระป๋องกัน เนาะ มาวันนี้จะเอาแต่แค่ผักชีนะ ดูดิเขาเริ่มไอ้นั่นแล้ว เขาเริ่ม แบบว่าเขาจะอยู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่เจริญเติบโตนะเพื่อนๆเดี๋ยวถึง หลังจากหิมะหมดเขาก็จะขึ้นมาใหม่เนี่ยตรงยอดเขาอย่างเงี้ยผักชีตอนนี้เขา จะอยู่แค่อย่างนี้เลยอันนี้เราไปใส่ให้มัน ใบไปใส่ให้หอมๆหน่อย แม่ปีนี้ ยายมาปลูกอันนี้ปลูกก่อนปลูกทีหลังไม่ขึ้น อาจจะขึ้นแต่ว่า ไม่โต นี่ แล้วก็เขาจะ ยายแค่ไปใส่เหมือนกับใส่น้ำซุปอะไรอย่างนี้ได้อยู่ใส่นะแต่ว่าไปกินนะมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่าของแก่แล้วอะเพื่อนๆความหอมมันหอมอยู่แต่ว่ามันจะ มันแก่เข้าใจไหมมันแก่นะยายบอกไม่ถูกเวลากินนะมันเหนียวเหนียวอะนะ <laughs> บอกไม่ถูกเดี๋ยวไปใส่ให้มันหอมๆเดี๋ยวไปเก็บเอาต้นหอมในบ้านหน่อย นี่ไงยายมาเพาะไว้แถวนี้ตอนยายปลูกกระเทียมมัน วันก่อนเห็นมันขึ้นนะหรือว่ามันหนาวมันคือมันเขาเรียกเข้าใจไหมมันอ่อนๆอยู่แล้วมันก็จะ ทนหนาวไม่ได้นี่ไงขึ้นอยู่นี่นี่ไง นี่แบบนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะเนี่ย มันยังเล็กเกินเพราะยายปลูกช้าไป ยายปลูกพร้อมกระเทียมนะกระเทียมก็ปลูกช้า ปกติยายบอกแล้วว่ายายปลูกกระเทียมแล้วก็จะปลูกผักชีไว้เลยเอาไว้ปีหน้า แต่ว่าปีนี้ยายปลูกกระเทียมช้าไป นี่ไงขึ้นอยู่แต่มันเล็กๆนี่ไง เล็กๆจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้แต่ก็ปล่อยมันไป แถวนี้มีเยอะแยะนี่ เนาะไปเก็บต้นหอมในบ้าน นี่นะคะ ต้นหอมตัดเอา
Nimm, liegt dabei dick.
โอเคกูด นี่นะคะต้นหอม ตัดเอา นี่ ได้แล้วต้นหอมนี่ เดี๋ยวกินเดี๋ยวตอนหลังก็กินอันนี้ อันที่ยายตัดวันนั้น ขึ้นแล้วนี่ที่ยายตัดไปกินวันนั้นเห็นไหม เพื่อนเก็บผักมาแล้วล้างผักเรียบร้อยแล้วก็จะมาหั่น หอมหั่นตะไคร้นะคะยายจะใส่หอมใส่ตะไคร้ เดี๋ยวขอหั่นก่อนนะคะเดี๋ยวมายำกันปลากระป๋อง นี่หั่นเสร็จแล้วเครื่อง <laughs> น่ากินไหมเพื่อนๆนี่ปลากระป๋องก็เทมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเทดูเครื่องใหญ่ <laughs> เนาะปรุงรสก็น้ำปลายายใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมีมะนาวมีน้ำปลาแค่นั้นแหละ น้ำปลาร้ายายใส่ด้วยนะคะ มะนาวไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าใส่ไปแค่นี้ก่อนเพราะว่าผักเรามันเปรี้ยวแล้วเพื่อนๆ น้ำปลาขวดใหม่อีกแล้วนะคะ <laughs> น้ำปลาหมดไปขวดหนึ่งแล้ว อันนี้ก็น้ำปลาร้าชืด ใส่ผักสมุนไพรลงไป ผักชีต้นหอม นี่ยายจะเอาพริกป่นมาใส่อีกนะคะพริกสด ไม่ค่อยมีแล้วพริกกินอย่างประหยัดประหยัด <laughs> พริกแห้งก็หมดแล้วนะคะ พริกสดก็เหลืออยู่ ไม่เยอะ พริกป่นก็พอได้กินไปเรื่อยๆนะ นี่นะคะโคเลโคเล มาโคเลกัน ยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องโอ๊ยเดี๋ยวไปเอาพริกมาใส่ก่อน ก็ทำการ โคเลโคเล โอ้ย จานเด็กโพ มาเพื่อน เดี๋ยวยายขอโคเลโคเลก่อนเด้อ เสร็จแล้วเพื่อนๆไป มาเพื่อนๆ แสงมันไม่ค่อยให้นะเพื่อนๆวันนี้ แดดมันแรงหน่อย เอาไอ้นั่นบานเลื่อนลงก็ มืด กินให้ดูแป๊บนึง พาชิมพาชิม ยอดแรดิทนะคะ ส้มผักยอดแรดิท ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ พรุ่งนี้น่าจะโอเคอยู่นะ <laughs> คันมาตั้งอย่างนี้เลยไม่ได้ ไอ้นั่นเลยนะ ไปไหนไม่ได้ก็งัดเอาแต่ผักในสวนมาขึ้นเนาะ งัดเอาผักในสวนงัดเอาของในตู้แช่แข็งมากิน กำลังกินอร่อยอร่อย ไม่รู้มันเป็นอะไรโทรศัพท์ยายเอาเครื่องเก่ามาถ่ายเพื่อนๆมันอยู่ๆมันก็ตัดไปนะมันไม่ค่อยดีแล้วแหละ เนาะ เหมือนกับว่ายาย อันนี้ยายถ่ายตั้งแต่ตอนคั้นส้มผักไว้ให้ดูนะก็เลยต้องใช้เครื่องเก่ามาถ่าย ถ้าตัดไปชุดนี้ก็พอเด้อเพื่อนๆ <laughs> ถ้าคลิปมันตัดไปชุดนี้ก็ หยุด ยายไปลบมาเมื่อกี้ ที่เขาส่ง ไลน์ส่ง WhatsApp ส่งอะไรมาวิดีโออะไรมาอยู่เต็มเลย <laughs> ยายไม่ค่อยได้ใช้เครื่องนี้ไงก็เลยไม่ได้ลบ วันนี้กินเพื่อสุขภาพ ดื่มชากุหลาบ ชากุหลาบกับน้ำผึ้งดอกฟันสิงโต ชาผลกุหลาบนะ ผสมน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตนิดๆ ปากแค่นี้แหละเพื่อนๆอยากมากินให้ดูนิดหน่อย กินให้ดูเยอะไม่ได้เดี๋ยว FC หิว ดูตามยายหากินไม่ได้อีกช่วยอีก ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ อากาศหนาวมันเปรี้ยวช้าเนาะเพื่อนๆไปแค่นี้แหละ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ